อุ้ยสวยมากสวยมากเลย สวยอีกแล้ว ไม่มีคำไหนที่จะบอกเธอ คำว่าสวยมาก <laughs> แต่งแม่สดๆนี่นะทุกคนนะอืม สวยจริงๆสวยจริงๆ ท้องฟ้าก็สวย มันเป็นเวลาแรงนะคะ ต้องร้องเพลงอันนี้ คำลงคำลงเอิงเอย คำลงคำลง นกน้อยพอลง ที่ต้นมาไฟ ตั้งแต่เป็น creator นี่ไปหาหมอเดือนละสองรอบ <laughs> หมอบอกว่าให้กินยาตามสั่ง เดี๋ยวจะบ้ามากไปกว่านี้ <laughs> เสียงลมพอโพยมาทางใด เมื่อกี้เห็นเครื่องบินอยู่นะบนฟ้านั้น ขี้เกียจถ่าย นอลมบ่โพไหนให้ดูอันนี้ เล็ดร้องเรไรดนตรีนั่นนั่นนั่นสวย กะจองอแงเอิงเอย กระแตกกระเด็นกินยาตามหมอสั่งเลยนะคะ สายลมเย็นเย็น ไปอีกรอบไปอีกรอบมันสวย สุดเตยาชุนมานมนาน ให้ลูกให้หลานอะไรเนาะมัวซัวไปนะ เฮ้ย โอ้มีเมฆมามีเมฆมาทับไม่น่าเลย สวยมาก สวยมากค่ะรถมากอุ้ย มีเครื่องบินบินอยู่บนฟ้าด้วยสายลุงสายลุง แล้วก็มีอีกลำหนึ่งลงมาเจ้าเลาะเจ้าเลาะกำลังลงมา โอ้สวยจริงๆ พระผ่าเลยพระเจ้า ฉันอยากนั่งตรงนี้แต่นั่งไม่ไหวฉันหนาวเจ็ดองศาไม่หนาวไม่หนาวเท่าไหร่ กรุบกริบกรุบกริบกรุบกริบ อือหือชอบบนฟ้าที่มันมีเส้นเส้นนะเนี่ย คือน่าจะเป็นเครื่องบินนั่นแหละเครื่องบินไหลผ่านในเส้นนี้ไหลมาอีกน้อยนึง ไหลมาอีกน้อยนึงเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยเริ่มจาง นะอันนั้นก็เริ่มลง ตอนแรกว่าจะให้พามาดูพระอาทิตย์เรามาดูสายเครื่องบินเฉย หันหน้า อ่ะ ทำนี้ก่อนค่ะ